สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของเดือนมิถุนายนนะคะปี 63 นะคะ 2563 นะคะ คลิปนี้เป็นของคนเกิดปีระกานะคะ ของคนเกิดปีระกาที่หันไปไม่ใช่อะไรนะ คือดูว่าถึงปีไหนแล้วนะคะ ของคนเกิดปีระกาว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง งานเงินความรักนะคะ ภาพรวมต่างๆนะจ๊ะนะขอพรกันก่อนนะคะ โอมสกเนสายนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์นะคะเพจ Facebook นะคะอาจารย์เมย์โอมาริโอมพิฆเนศนะคะ สามารถเข้ามาติดตามได้เลย เมย์จะมีไลฟ์สดทุก วันอาทิตย์พุธและก็ศุกร์นะคะ3วันนะคะ ก็เข้ามาได้นะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ของคนเกิดปีระกาในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอพรกันแล้วมาดูกันนะจ๊ะ ติดขัดนิดนึง พอดีมีสายเข้าลืมตัดสัญญาณโทรเข้าโทรออกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ ต่อนะคะ ยังไม่ได้ทันเปิดหน้าไพ่เลยมาดูกันนะคะ ของคนเกิดปีระกานะคะ ในเดือน มิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นอย่างไร โอ้ ดี บทสรุปดีคือดีนะคะ คนปีระกานะคะ ต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนคุณค่อนข้างที่จะหนักหน่อยนะ ปัญหาหรือว่า ปัญหาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนานาล้วนจะฝ่าเขาเรียกอะไรสายฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีสำคัญเลยต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะคะ หรือมีอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาได้รับรู้รับข่าวไม่ดีเข้ามานะคะเป็นในเรื่องของช็อกซีนีมานะคะ แต่สำคัญที่เมย์มองคืออุบัติเหตุนะ ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ ในเดือนมิถุนายนสำหรับคนเกิดปีระกา เดือนนี้นะคะ เดือนนี้หมั่นทำบุญทำทานทำบุญลงศพ ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับ ร่วมสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์จะดีมากๆนะคะสำคัญเลยทุกอุทิศให้เจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าของกายสังขารนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ นะแม่ยานางรถเราเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่ อย่าลืมเทวดาที่คุ้มครองเราด้วยนะคะนะ อุทิศให้ท่าน นะคะ แล้วก็ให้เราพบแต่เรื่องดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อ่ะมาดูที่ใบแรก มาดูที่ใบแรกนะคะ ใบแรกเนี่ย เดือนนี้ค่อนข้างที่จะระแวงไม่ไว้ใจใครนะคะไพ่ใบนี้คือความระแวงความการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะ อุ้ยขอโทษดูผิดใบ ใบนี้บอกถึงในเรื่องของความใจร้อน ความอยากได้อยากมี ความเอาแต่ใจ นะคะ <laughs> ขออภัยตาลายจำหน้าไพ่อย่างเดียว <laughs> ใบนี้คือความใจร้อนความเอาแต่ใจ อยากได้ต้องได้ อยากไปต้องไป ต้องได้ไป คือความเอาแต่ใจอ่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าความเอาแต่ใจของเราตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะนำพาความเดือดร้อนมาหาเราได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าเอาแต่ใจ จะทำอะไรต้องล้วนแต่มีเหตุและผล อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะอ่ะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง เพราะไพ่ใบนี้คือการพลัดพรากจากครอบครัวพลัดพรากจากสิ่งที่รัก มีเกณฑ์เดินทางอาจจะเดินทางไปทำงาน ห่างไกลอาจจะไปสัก 6-7 เดือนนะคะ 6-7 เดือนขึ้นไปนะคะ ห่างไกลครอบครัวอาจจะเป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าต่างจังหวัด ก็ได้หรือต่างประเทศ ก็มีโอกาสนะ ต้องใช้คำว่าก็มีโอกาสนะ ถ้าในนี้มีไพ่ต่างประเทศออกนะคะแต่เดินทางแน่ๆ ห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวแน่ๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้ออกต่างจังหวัดไม่ได้ไปไหนนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินหาย ทรัพย์สินมีค่าหายนะคะ มือถือพังของแบบคือเครื่องใช้เครื่องอะไรที่เราใช้กันประจำที่เราคิดว่ามีค่าสำหรับเรา หายแตกพัง นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของตรงนี้นะคะ ความอดทนและเข้มแข็งเดือนนี้ต้องมีอย่างมาก อดทนและเข้มแข็งต้องมีอย่างมากสำคัญคือต้องมีสติด้วยไม่ใช่อดทนและเข้มแข็งอย่างเดียวปัญหาต่างๆที่เข้ามาล้วนแต่เหมือนแบบว่าประดังเหลือเกิน บางทีไม่ใช่ประดังบางทีมันมาแบบหนักมาก สาหัสสุดๆนะคะแต่คุณ ต้องเข้มแข็ง อดทนอดกลั้นให้มากๆถามว่าคุณผ่านพ้นมันได้ไหมคุณมีโอกาสที่จะผ่านพ้นมันได้สำคัญคือสติของคุณเอง นะคะ มีเกณฑ์ถูกหักหลังถูกโกงถูกหักหลังถูกแทงหลัง นะคะเพราะฉะนั้นคนรอบข้างคนใกล้ตัวหรือคนไกลที่เข้ามาล้วนแต่มุ่งผลประโยชน์คุณทั้งนั้นนะคะชัดเจนเลยนี่มาที่ใบนี้นะคะ ไพ่เสียเปรียบไพ่ผลประโยชน์นะถ้าคุณทันเกมคุณเหลี่ยมทันบอกเลยว่าวินวินทั้งคู่แต่ถ้าคุณไม่ทันเหลี่ยมไม่ทันเกมคุณมีโอกาสที่จะเสียเปรียบเสียรู้เสียผลประโยชน์นะคะว่าง่ายขาดทุนกำไรในสิ่งที่ทำนะ มีเรื่องดีๆมีอะไรดีๆเข้ามาเพราะไพ่ฉลองนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วไปในทิศทางที่ดีด้วย เป็นเรื่องดีสำหรับคุณนะคะ ไพ่เดินทางชัดเจนเนาะ ไพ่ใบนี้ก็ชัดในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือการเดินทางเกิดขึ้น นะคะมีโอกาสได้เดินทางถ้า ถามว่าต่างประเทศไหมก็ไม่แน่นะคะก็ไม่แน่นะคะ ไพ่ผิดหวังเสียใจอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายกับสิ่ง ที่ทำนะคะแล้วหรือว่าเป็นบุคคลก็ได้อย่าไปคาดหวัง ว่าจะต้องให้เป็นอย่างนั้นต้องได้แบบนี้นะคะแต่ให้แค่แอบหวังพอเพราะการคาดหวังถ้าพอมันผิดหวังขึ้นมา ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะผิดหวังและเสียใจกว่าคนอื่น นะคะ ไว้ง่ายเดือนนี้ ทำอะไรก็ตามแต่แค่แอบหวังก็พอขอให้มันได้แต่คุณต้องทำให้มันเต็มที่ แต่อย่าไปคาดหวังมันเยอะเกินไปนะคะมีโอกาสที่จะผิดหวังนะใบนี้ความไม่ย่อท้อ ปัญหามีเข้ามาแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้แต่อย่าย่อท้อนะอย่าย่อท้อกับปัญหาต่างๆกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะเรื่องนี้เข้ามาปุ๊บคุณแก้ไขได้ไหมแก้ได้แต่แก้แล้วมันก็มีอีกเรื่องนึงโผล่เข้ามามีเรื่องนั้นโผล่เข้ามาอีกมีเรื่องนู้นโผล่เข้ามาอีก แต่คุณก็แก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องคุณผ่านพ้นได้ไหมได้ นะล้วนแต่เป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอันนี้ที่เข้ามาเนี่ยหรือถ้าเป็นภาพรวมก่อนก็คือทุกเรื่องนะคะอ่ะ บทสรุปบอกแล้วหน่วยมันแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าฟาดอะ ฟ้าผ่ากลางเปี้ยงเลยอะคือเหมือนคุณท้าทายอำนาจรัฐอำนาจสูงสุดน่ะแล้วแบบนายไม่ปลื้มปุ้งเข้ามาแบบกระเด็นกระดอน แตกหักพังนะคะ หรือการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่คือถึงขั้นแตกหักกันไปเลย นะคะเนี่ยใบนี้ถึงขั้นแตกหักเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ สำคัญคือในเรื่องของอุบัติเหตุนะต้องระวังอย่างมากนะคะ อย่างมากนะย้ำเลยนะว่าอย่างมากนะ เห็นแล้วก็เหนื่อย <laughs> เห็นแล้วก็เหนื่อยแต่บอกแล้วนะ ดูแบบมีสติดูให้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางอ๋อ บอกให้ระวังอุบัติเหตุฉันก็ต้องระวังให้รอบคอบมากขึ้นจะเดินข้ามถนนก็ ถ้าตรงนั้นมีสะพานลอยขึ้นสะพานลอยดีกว่านะจะถ้าตรงนั้นเป็นสี่แยกก็ดูให้ดีๆให้มันแน่ชัดจริงๆว่ามันเป็นเขียวไม่ได้ว่ามันเป็นแดงแล้วนะคะอย่าแบบว่าเพิ่งจะเริ่มแดงใหม่ๆนะคะเดี๋ยวนี้เยอะแยะนะไอ้พวกฝ่าไฟแดงมีเพียบหรือแม้กระทั่งคนขับรถก็ตามแต่นะคะก็ต้องระมัดระวังบางครั้งตัวเราระวังแต่คนอื่นเขาไม่ระวังเขาก็มาชนเราได้เหมือนกันนะคะแต่อย่างน้อยคือถ้าเราระวังมากขึ้น จากหนักมันก็จะเป็นเบานะคะจากหนักก็จะเป็นเบาแค่นั้นสำคัญว่าอยากให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับพวก อุบัติเหตุอะโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่า ไปพวกของมูลนิธิอะพวกเครื่องมือตัดถ่างไปช่วยซื้ออุปกรณ์อะสมทบทุนนะเขาเรียกว่าสมทบทุนนะร่วมซื้อนะคะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะแล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูภาพรวมนะคะมาดูภาพรวมนะเรื่องงานก่อน ขอดูก่อนนะขอดูก่อนนะ ภาพรวมเรื่องงานถ้ามองเรื่องงานออกมาใบเดียวปัญหางานจุกจิก งานมีงานเข้ามาเยอะปัญหาก็เยอะแต่คุณแก้ไขได้นะคุณไม่ต้องห่วงนะคุณแก้ไขได้แต่แค่ว่าแบบมันอาจจะน่าเบื่อกับการที่จะต้องมานั่งคอยแก้ปัญหา แต่ถ้าคุณมองบวกมองในทางดี งาน มีปัญหามามัน ทำให้คุณฝึกคิด ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ฝึกระบบการจัดการต่างๆในการทำงาน อันนี้คือมองบวกนะแล้วคุณจะสนุกกับมันนะคะเอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วยอ่ะมองการเงินนะคะมองการเงินการเงินก็ออกมาใบเดียว การเงินก็ออกมาใบเดียวใบนี้ คือเสียผลประโยชน์แต่อย่างที่บอกนะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับผลประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าคุณทันเกมถ้าคุณทันเกมทันเล่ห์เหลี่ยมวินวินทั้งคู่ แต่ถ้าคุณไม่ทันเกมมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ นะคะถูกเอารัดเอาเปรียบหาเงินมาได้ก็ถูกต่อถูกดึงหรือได้มาอะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะตามไม่ ได้มาไม่ตามที่ข้อตกลงกันไว้นะคะนะ มาดูเรื่องความรัก <coughs> ดูเรื่องความรักความรักของคุณอ่ะอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะโอเคคุณอาจจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่มีอะไรดีๆเข้ามาก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็มีในเรื่องของการพลัดพรากนะคะอ๋อไม่ใช่สิถ้าเรียงไพ่ที่ออกก่อนออกหลังใบนี้นะคะคือการพลัดพรากก่อนนะคะแล้วคุณอาจจะมีเรื่องอะไรดีๆมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดคนที่แบบว่า เพิ่งเริ่มต้นคบกันอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคทำให้ห่างไกลแต่ก็มีการเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีแต่อย่าไปคาดหวังเยอะเพราะไพ่ใบนี้คือความเสียใจ นะคะคือความผิดหวังความเสียใจ ปัญหาและอุปสรรคนะคะปัญหาและอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคออกมา2ใบ อย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนอย่าเอาแต่ใจ มีโอกาส ที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะคะบางครั้งหุนหันพลันแล่นมากเกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณนะคะความอยากได้อยากมีด่วนด่วนจนเกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังถูกแทงหลังนะคะโดยที่แบบบางครั้งเราไว้ใจอ่ะเราไว้ใจหรือเราแบบว่ารีบร้อนตัดสินใจที่จะ ลงทุนกับคนนี้แต่สุดท้ายก็ถูกหักหลัง นะคะก็ระมัดระวังละกันทีนี้มาดูหน้าไพ่ใหญ่ หน้าไพ่ใหญ่ออกมานะคะ อดทน ยกย้ายเปลี่ยนแปลงนี่ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ใบนี้ขอสำคัญเลยนะคือความมั่นคงความมั่นคงทางจิตใจนะต้องเรียกอย่างนี้ว่าความมั่นคงทางจิตใจให้อดทนและเข้มแข็งไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรใดๆเกิดขึ้นก็ตามนะคะสำคัญคือคุณต้องมีสตินึกถึงคนข้างกายให้มากๆนะคะใบนี้คือมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าไม่ดีแต่ไปในทิศทางที่คุณมีโอกาสที่จะต้องไป นะคะ แต่ใบนี้ชัดเจนในเรื่องไม่ดีเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีหรือระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ถึงแม้มันจะออกมาไม่ดีนะคะแต่เราดูแบบมีสติเนาะมันก็จะทำให้เราแบบอ๋อ ต้องระวังเนาะต้องรอบคอบเนาะต้องมีสติเนาะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปจิตตกกับมัน แต่ตรงดึงจิตเราขึ้นมาแล้วก็โอเคเราต้องรอบคอบมากขึ้นจะขับรถขับลาเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นจะไปไหนเราก็ต้องให้ระวังมากขึ้นแค่นั้นเองจะลงทุนทำอะไรก็ตามแต่ก็ต้องระมัดระวังแต่ในเดือนนี้บอกเลยว่าอย่าเพิ่งลงทุนเด็ดขาดนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งมีอะไรที่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ถึงแม้มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาก็เถอะนะคะอย่าเพิ่งเริ่ม เอาให้พ้นเดือนนี้ไปก่อน เพราะบทสรุปคุณไม่ได้ดีนะจ๊ะ แต่เอาใจช่วยนะคะสำคัญอย่าลืมนะ ไปทำบุญทำทานซะนะคะ อย่างน้อยมีบุญหนุน ตกมาจะได้ไม่หนักไม่เจ็บไม่แรงจนเกินไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ถูกใจอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกิ้งให้เมย์ด้วย พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ